สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ทานข้าวกับพี่พลอยอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้พี่พลอยได้ของชอบพี่พลอยมาอีกแล้ว <laughs> วันนี้ไปได้ของชอบมาอีกแล้ว โอ้ได้กล้วยมา สุกจะสุกมั่งไม่สุกมั่งแต่วันนี้หวีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ มันหายากมันไม่ค่อยมีไง สีที่สวยมันไม่ค่อยมี ก็สุกครึ่งหนึ่งไม่สุกครึ่งหนึ่ง อาหารพี่พลอย ได้ผักสะเดามาแล้วเนี่ยผักสะเดามาอีกแล้ว วันนี้เอาผักสะเดามาอีกแล้ว แล้วก็ทำกับน้ำพริกอ่ะไอ้นั่นไม่มีเนาะก็เลยได้ปลาร้า ผัดเนาะปลาร้าผัดที่ทานกับผักสะเดาเนาะเขาว่ามันไม่เข้ากันหรอกแต่พี่พลอยจะทานให้มันเข้ากัน พี่ <laughs> พลอยชอบปลาร้าผัดที่ว่าสุกๆแล้วนะต้องสุกนะ อันนี้คือเรียกอะไรนะปลาส้มใช่ไหมปลาส้มทอดนะ ปลาส้มทอด แต่ไม่รู้ว่าถามว่าทอดนานหรือยัง ค้างคืนหรือเปล่าค้างคืนก็จะไม่ค่อยเอาอะไรประมาณนี้ นี่เขาก็บอกว่า ทอดใหม่เขาว่างั้นนะไม่รู้นะว่าใหม่หรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าไม่อร่อยก็ทิ้ง <laughs> นะคะแล้วก็มีข้าวเปล่านะจ๊ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวทานพี่พลอยนะแล้วก็ได้นี้มาอีกเห็นไหม ไปเห็นไส้กรอกมาอีกเนาะไส้กรอกอะไส้กรอก <laughs> ไส้กรอกแบบเปรี้ยวนะคะ มาทานข้าวกับพี่พลอยนะคะแล้วก็เข้าไปในเซเว่นเนาะได้โบโลน่ามาด้วยโบโลน่ามาด้วยนะคะ เอาไปทานกับเป็นอาหารเช้านะคะ <laughs> โค้กไม่มีน้ำตาล <laughs> โค้กไม่มีน้ำตาลด้วย นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวทานพี่พลอยนะคะกับข้าวเยอะเลยเนาะอาหารแบบพี่พลอยชอบๆทั้งนั้นเลยนะคะหาข้าวหาปลามาทานกับพี่พลอยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เอาแล้วกระดาษไม่เอามา <laughs> หากระดาษก่อน เอาค่ะปลาประทานพี่พลอยนะจ้านี่ได้ฝรั่งได้ฝรั่งมาด้วยฝรั่ง ฝรั่ง กรอบๆ ถ้าออกไปอย่างนี้แหละพี่พลอยน่ะ แล้วก็ทีนี้ก็เนี่ยอาหารพี่พลอยก็จะอย่างนี้แหละประมาณนี้ชอบทานฝรั่งพี่พลอยนะชอบทานฝรั่ง ผลไม้ชอบทานผลไม้ แต่ไม่ได้ไปตลาดนะเพราะว่าตลาดมันไปได้ผลไม้พวกส้มพวกแก้วมังกรอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไป เพราะว่า ก็เลย วันนี้ก็ทานตรงนี้ใกล้ๆ <laughs> แต่อาหารที่ว่าไม่รู้ว่าอาหารแบบนี้พี่พลอยก็ทานไม่ได้ไม่ค่อยเยอะด้วยนะ อันนี้ก็ เพราะว่ามันเป็นแบบของที่ว่าพี่พลอยต้องทานเนาะ โอ้อันนี้ โอ้ก็ให้มาแบบนี้เลยเหรอ ให้มันเป็นเม็ดๆเลยเนาะ ไปพี่พลอยเนี่ยของโปรดพี่พลอย <laughs> คือสะเดา มาทานกับพี่พลอยนะจ๊ะหาข้าวปลามาทานด้วยกันเนาะ ชอบแบบเนี้ย พี่พลอยชอบ เพราะว่าวันนั้นมี น้องใน YouTube เนาะ เขาบอกว่าผักสะเดาสะเดาอ้าวเห็นอีกแล้ว เห็นผักสะเดา <laughs> วันนั้นเริ่มเบื่อแล้วทีนี้โอ้ยเห็นใหม่โอ้ยอยากทานนะในใจ พอดีไปเจอวันนี้อ้าวเอาซะเลย แต่ไม่ใช่ในตลาดนะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ อร่อย เป็นปลาร้าผัดไง ถ้าปลาร้าผัดสุกไงพี่พลอยทาน ชอบ บางคนเขาก็ไม่ชอบเนาะเขาไม่ทานสะเดาเขาว่ามันขมอะไรเงี้ยแต่พี่พลอยทานเดี๋ยวนี้นะสมัยก่อนพี่พลอยก็ไม่ทาน ปลาส้มเนี่ยไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเนาะถ้าไม่อร่อยพี่พลอยก็ไม่เอาเด้อ จะได้ ปลาส้มนี่ก็ต้องหมักก่อนใช่ไหม แต่ปลาส้มนี่ต้องข้าวเหนียวใช่ไหมกับข้าวเหนียวแต่พี่พลอยก็มีข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวซื้อมาห่อหนึ่งไม่ได้ทานเลย เดี๋ยวตอนเย็น แต่มันก็มีก้างเนาะ ก้างใหญ่ด้วยเนี่ยไม่กล้าหัก ไม่เอาก้างใหญ่ๆไม่เอากลัว เอาก้างเล็กๆพอ ต้องระวังก้างใหญ่มาก ขนาดระวังบางทียังกลัวเลยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะ นี่คือกับข้าวพี่พลอยนะคะเนี่ย กับข้าวพี่พลอย <laughs> กับข้าวหลักๆพี่พลอยก็ประมาณนี้แหละค่ะ กี่นาทีแล้วเนี่ย8 นาทีแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยทานข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะจ๊ะ อร่อยกำลังอร่อยเลย เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะจ๊ะ คลิปนี้บ๊ายบาย